5 วิธีแก้ดวงอาภัพคู่ ข้อที่ 1 คือถวายสิ่งของให้แก่วัด ได้แก่ เชิงเทียนคู่ ดอกไม้คู่ หมอนคู่ รองเท้าหนึ่งคู่ พูดง่ายๆ คือการถวายสิ่งของที่เป็นคู่ให้แก่วัดนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 คือการบริจาคสิ่งของให้กับผู้ด้อยโอกาส โดยที่เราได้จัดเตรียมสิ่งของเป็นคู่เพื่อบริจาคให้พวกเขาเหล่านั้นค่ะ ข้อที่ 3 ร่วมเป็นเจ้าภาพในงานแต่ง และร่วมถวายภัตตาหารให้แก่พระภิกษุสงฆ์ในช่วงเช้าค่ะ ข้อที่ 4 คือทำจิตใจให้สงบ พร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ข้อสุดท้าย นำบทอธิษฐานขอเนื้อคู่มาฝากกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุพเพวะสันนิวาเสนะ ปัญจบัณณะหิเตนะวา เอวันตังชยเตเปมัง อุปรังวะยะโสทะเก สุดท้ายนี้ขอให้ทุกๆคนมีความรักที่สุขสมหวัง แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องมูเตลูแอดดิกในการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้กับทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ